ครับ กระเดื่องวาล์วสองตัวนี้ดูผิวเผิน จะเหมือนกันครับ แต่จริงๆแล้วไม่เหมือนครับ เพราะว่าซื้อมารอบแรก ร้านค้าเอามาให้ผิดครับ เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับ นี่ครับ ขาที่ไปแตะกับกลไกลดกำลังอัดครับ ตัวนี้จะสั้น ตัวนี้จะยาวครับ ตัวเก่ามันเตะไม่ถึงครับนี่ ทำให้สตาร์ทมือไม่ได้ครับ <coughs> เป็นที่มันเป็นของเทียมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือคนละรุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันรหัสก็เหมือนกันครับ ตัวเลขก็เหมือนกันครับนี่ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เลยไปซื้อมาใหม่ครับ ปรากฏว่าตัวใหม่ ขาตัวนี้จะยาวครับ ตัวเก่าจะสั้นครับนี่ ในช่วงที่กดตัวนี้ครับ มันจะยาวกว่าครับ ไม่ตีเข้าตรงกลางตัวนี้พอดีครับ มันจะเลยมาครับ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับเพื่อนๆช่างนะครับ เวลาไปซื้อก็ต้องเอาของเก่าไปเทียบ หรือว่าดูให้ถูกต้องว่าตรงรุ่นของมันนะครับ ครับ สวัสดีครับ